ถือว่านำมาครับไปในเรือประเภท1 2 3ไปในเที่ยวเนี่ย ก็ถือว่ามันมีเรืออยู่แค่3ลำในสายนี้
อันนี้
เราก็จัดให้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าดูย้อนกลับไปถึงเวลาที่ผ่านมาไม่ถึง3 นาทีเมื่อกี้
เป็นเทพนรสิงห์นะครับเรือโบราณ
โอ้แรกๆออกมาท่านผู้ชม
สวยงามแล้วก็สนุก
เจ้าพ่อภูไหว
คือกันนะครับ
ไทยยันออกมาแบบหายใจไม่ออกไม่ทันทีเดียวพอมาถึงจังหวะกลางๆเอาแล้วมาเจอพายุลูกใหญ่ของเทพนรสิงห์ครับเดินขึ้นมาเดินหน้าขึ้นมาเฉียดฉิวครับถือสุดยอดทั้งคู่โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
กับฝีพายสิ
เอาละครับประเภทถ้วยขอในเจ้าย่าขนุนทองเป็นเรือพี่น้องจากวัดบึงครับบ้านท่าสะอาดหมู่ที่8และหมู่ที่16และหมู่ที่18พี่น้องจากตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพรครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขนุนทอง โดยมีอาจารย์จรัสโชติแสงเป็นผู้จัดการเรือส่วนตะขาบเพชรนะครับพี่น้องจากทุ่งขุนใหญ่ นะครับนู่นแหละครับหนองพรนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับคุณผม นะครับจังหวัดพรพระสุนทรนะครับอยู่ร่องกลางเที่ยวนี้3ลำนะท่านจะบอกให้
พยาบาลสันมี
แต่ขาเพชรนี่ก็ทุ่งขุนใหญ่
ใช่